สวัสดีด้วยครับคุณกำลังรับชมมาครับผม ping sadit อีกแล้ว ping sadit โอ้ย ping sadit อีกแล้วโอ้ย นะครับแล้วก็เราจะมา ลง mod วิ่งเร็วเหมือน Flash นะครับ
เราโดดสูงไม่ได้
เราจะมาดูนะ
ห้ามโดดสูง
นะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับวาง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 
ไม่ได้นะ
นะครับแนะนำให้โหลดนะครับ
ทำโก
แต่ก่อนอื่นเลย คุณต้อง โหลด แล้วว่า นี่ผมสร้างเป็นบ้านเหรอเนี่ย โอ้ เวอร์ไป นะครับ แต่ก่อนเลยคุณต้องโหลด โปรแกรม Blox Launch แล้วก็ ไอที่มันคู่กับ Blox Launch นะครับไอดาบกับกล่องครับและมันจะขึ้นตัว M อะไรอย่างนี้นะฮะ กดเข้าไปนะ ผมก็จะดูตัวเองด้วยนะครับ กดไปที่วิ่งเร็วครับน้ำยา speed นะเราจะสอนวิ่งเร็วเหมือน the Flash นะครับ ครับเนี่ยครับจะขึ้นว่าไม่ขีดจำกัดเลยนะโอ้โหวิ่งเร็วจากแฟลชแล้วโอ้โห โอ้โหวัดใจของมันเร็วมากโคตรเร็วอะครับ คุณฟางเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะไปหาคุณฟางก่อนครับ คุณฟางมาทำอะไรครับ คุณฟางครับมาทำอะไรครับ ครับ มาทำอะไรครับ
ทำไมผมโดดได้แค่นี้อ่ะ
เนี่ยครับคุณดูผมไว้ได้เลยนะครับ นี่คือการลงมาวิ่งเร็วบน the Flash ครับเราจะมาดูตัวเองวิ่งด้วยนะครับเจ็บมันอยู่ไกลนะครับ
ทำไมมันมืดอ่ะ อ้าวใช่อีกแล้ว
ครับ แล้วก็เนี่ยวิ่งโอ้โหโคตรแรงอ่ะ
เราสู้พลังของคุณปิดไม่ได้อ่ะ
สปีดโบ๊ทเอ้ยคุณลอยได้สปีดโบ๊ทโอ้โห
โอ้ย
คุณฟางเขาบินได้
บินได้ยังไง
ดูดิครับเมื่อกี้คุณบินได้ เพราะผมตีคุณเปล่า น่าจะใช่
ขออันนี้มั่ง
อะไรครับ โอ้โหจู โอ้ โคตรแรงอะ ไม่ต้องลง mod Flash นะ mod Flash ช้ากว่านี้อีกนะครับ นี่เร็วกว่า mod Flash อีกครับ mod Ben 10ก็เทียบเทียนไม่ได้ โคตรกาก mod Ben 10
เราไม่ได้ละเนี่ย
เออ อ่ะคุณออกเข้ามาออกเข้ามา ผมจะปรับไม่มีชีวิตให้โอเคออกเข้ามาฮะ เข้ามาเลย เข้ามาดิ
เฮ้ยปรับกลางคืนดิ
ปรับตอนคืนนะฮะ ปรับตอนคืนแล้วครับ คุณเข้ามาแล้วคุณอยู่นิ่ง คุณอยู่นิ่งไว้นะ เปิดครับ
เออได้สู้ monster มึง
เปิดครับ
ชีวิตดิ
ปรับมีชีวิตนะ
ก็มึงวิ่งเร็วอะ
คุณไม่มีชีวิตนะ
เออ
ผมมีนะครับ โอ้โอ้
คุณจะ
เราต้องทำหลอดอาหารด้วยฮะ อาหารจะได้ไม่ต้องลดนะฮะ อ่ะดวงอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย เปิดกดได้เลย นี่ครับ มัน monster เกิดนะ ลง โอ้ย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดด้วยนะ คนเที่ยวนี่ไว้นะ อ๋อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราเป็นพลังของแฟต แฟตโดนทำร้ายคิปโป อ๋อ สปีดโบ๊ทเอ้าคุณฟังหายเออ อินฟินิตี้ ช่วยด้วย คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับอ้ว อ้ว